ณอุดรธานี คำชะโนด ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี้เราจะเดินทางไปคำชะโนดนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่คำชะโนดนะครับ จังหวัดอุดรธานี วันนี้ผมมาตอนเช้านะฮะ แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้ผมก็จะถ่ายบรรยากาศด้านนอกให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับ ผมแล้วก็ต้องจับบัตรคิวนะครับ จองบัตรคิวนี่ผมได้บัตรคิวแล้วครับสำหรับด้านหน้านะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นของที่ระลึกเกี่ยวกับพญานาคเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็ที่ถอดรองเท้านะฮะ เครื่องสักการะบูชาเขาก็มีให้บูชานะทุกคน
ด้านใด
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ
จุดประสงค์ในด้านใดนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาของสักการะก่อนนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นของทางวัดของเรานะครับข้าราชการของเราก็สอบถามได้เลย
ส่วนตรงนี้เขาก็เป็นที่ลำบวงสรวงแก้บนนะฮะทุกคนนะ เข้าไปข้างหน้าเลยจะเห็นก่อนเพื่อนเลยนะฮะโอ้เด็กๆก็นั่งรอครับตอนนี้เราจะเข้าไปแล้วเนี่ยซึ่งสักการะของเราเราได้มาแล้วครับ ส่วนนางรำแก้บนที่นี่เขาก็มีนะ ได้เวลาเข้าไปข้างในแล้วทุกคนสะพานเขาก็ทำใหม่อย่างดิบดีเลย เมื่อผมมาเมื่อ 15 ปีก่อนไม่เป็นแบบนี้
ตอนนี้เราเดินอยู่ในสะพานนะครับ กำลังจะข้ามไป สักการะบูชาครับ
เราเดินเข้าไปข้างในอากาศก็เย็นนะฮะ เย็นจะเยือกเลยนะทุกคนนะ อากาศเย็นมาก
มาถึงแล้วนะครับ อากาศเย็นมากเลยนะครับผม อากาศเย็นนะฮะผมไม่ได้มาที่นี่ 16 ปีแล้วนะครับ เพิ่งกลับมาอีกครั้งนะครับ อากาศก็ยังเย็นเหมือนเดิมนะครับ
อยากบอกทุกคนเลยนะ ว่าที่นี่มีมนต์เสน่ห์มนต์ขลังอย่างแน่นอน ต้นไม้ต้นคำชะโนดต้นใหญ่ตั้งตระหง่าให้เราได้มาเยี่ยมเยือน น่าอัศจรรย์ใจ จริงๆ ผู้คนวันนี้ก็มาเยอะ มากมายเพื่อมาขอพร ตอนนี้ผมก็รอเพื่อที่จะเอาเครื่องไหว้สักการะเข้าไปบูชา
นี่ก็เข้ามาข้างในนะครับกำลังจะรอไหว้นะครับผม โอ้คนเยอะมากเลยนะครับ คนเยอะมากครับผม
ตอนนี้ทางวัดเขาก็ให้กรรมการนำสวดมนต์อะไรบางอย่าง เพื่อที่ขอพร แล้วก็เอาสิ่งของที่เราบูชามา เอาไปไหว้บูชา บูชาเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์กัน ไปดูบรรยากาศด้านในกันเลย มันเย็นมากครับทุกคน อากาศดีมากๆ อัศจรรย์ใจจริงๆ นี่คือผลมะเดื่อ ต้นมะเดื่อยักษ์ นี่ผลมะเดื่อครับ เรามาผลมะเดื่อออกลูกพอดี
ผมก็เดินมาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ อากาศเย็นมากเลยครับผม
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนเดินดูรอบๆ ว่ามันจะสวยขนาดไหน บรรยากาศจะดีขนาดไหน ที่นี่ร่มรื่นจริงๆ
ที่ผมกำลังเดินไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อีก100 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันเลยครับ
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตำนานเล่ากันมาว่า บ่อน้ำนี้เชื่อมลงไปถึงแม่น้ำโขงกันเลยทีเดียวเชียว ยังมีความเชื่ออีกว่า ถ้าใครเจ็บป่วย ถ้าได้น้ำในบ่อน้ำนี้เข้าไป ถูไปนวดก็จะหายเจ็บหายปวดขาทันทีเลยไม่รอช้าครับทุกคน จัดไปหนึ่งกระบวยครับ เข้าไปด้านในเสร็จเราเดินออกมา เราก็จะเห็นนางลำที่มาลำแก้บนกันอยู่ด้านหน้า ผมก็ถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันแค่นี้ ใครดูคลิปนี้จบขอให้ร่ำให้รวยในปีพ.ศ. 2567 ครับ